การอ้างอิงจากกรมอุตุนิยมวิทยา บูมบอกก็ระบุว่าอุณหภูมิสูงสุดในประเทศไทยเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสที่สูงในประวัติการณ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และก็ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับจนถึงขณะนี้สื่อนอกกำลังสนใจนะว่าไทยเนี่ยปรากฏว่าร้อนจัดที่สุดเป็นประวัติการณ์อย่างที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะซึ่งน่าจะเกิดจากสาเหตุหลักๆโอโซนของประเทศถูกทำลายจากเรื่องของควันพิษหรือหมอกควันพิษนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศสถานการณ์จนถึงขณะนี้มีหลายประเด็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งของเหล่ามหาอำนาจ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กบฏฮูตีก็สอยร่วงโดรนนะครับพิฆาต สตรีมเปอร์นะครับ ของสหรัฐอเมริการาคาพันล้านบาทเหลือแค่เศษเหล็ก กบฏฮูตีในเยเมนนะครับบอกว่าสามารถยิงโดรนของสหรัฐอเมริกา ตกอีกหนึ่งลำแล้วนะครับพร้อมเผยแพร่คลิปซากอากาศยานไร้คนขับที่เชื่อได้ว่าเป็นโดรนรุ่นดังกล่าวด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของม็อบ โปปาเลสไตน์นะครับลุกลามในมหาวิทยาลัยแม้ถูกตำรวจของสหรัฐอเมริกามีการจับกุมแล้วก็ปราบปรามอย่างหนักก็ตาม พวกผู้ประท้วงฝักใฝ่นะครับ ปาเลสไตน์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆของสหรัฐอเมริกายังไม่มีสัญญาณเบาบางลงนะครับแถมยัง แพร่กระจายไปยังฝั่ง ชายฝั่งนะสู่ชายฝั่งช่วงสุดสัปดาห์นะครับแม้ถูกตำรวจทำการปราบปรามและจับกุมจำนวนมากขณะที่พวกนักศึกษาประกาศที่จะปักหลัก ตั้งเต็นท์ชุมนุมต่อไปจนกว่าจะยอมทำตามคำเรียกร้องของพวกเขา นะครับในขณะที่สหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับก็จะซื้อเครื่องบินยุคโซเวียตถูกกว่ารถยนต์ท่ามกลางสงคราม ยูเครนกับรัสเซีย มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาได้ซื้อเครื่องบินยุคสหภาพโซเวียต เพิ่งปลดเกษียณเมื่อเร็ววันนี้นะฮะไปหลายลำระหว่างการประมูล เมื่อไม่นานมานี้ที่จัดโดยคาซัคสถานนะครับการเคลื่อนไหวที่ก่อแรงคาดเดากันไปต่างๆนานา ในนั้นก็รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะนำไปให้กองทัพของยูเครนใช้งาน ในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งยูเครนนะครับในขณะที่เนทันยาฮูก็กล่าวนะครับไม่ยอมรับหมายจับ ศาลอาญาโลก หมายจับหรือเก้าอี้หรือมาตรการอื่นใดของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี นะครับต่อเจ้าหน้าที่อิสราเอล จะไม่ส่งผลกระทบต่อปฏิบัติการทางทหารนะครับในฉนวนกาซาและทางกลับกันมันจะเป็นแบบอย่างที่อันตรายจากคำเตือนของเบนจามินเนทันยาฮู นะครับก่อนหน้านี้ดักลาส ผู้สื่อข่าวของอังกฤษเผยแพร่บทความใน New York Times อ้างว่าศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับกำลังสืบสวนกรณีฮามาสนะครับรุกรานอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมและตอบโต้การแก้แค้นของยิวในมาตรการดังกล่าว กำลังมีแผนดำเนินคดีอาญานะครับ สงครามรายบุคคลกับเนทันยาฮูนะครับ โยอาฟ กาเลนนะรัฐมนตรีกลาโหม แห่งหนึ่งนะในผู้บัญชาการระดับสูงของประเทศมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นประธานเสนาธิการนะและอาจจะมีการออกหมายจับด้วย ในขณะที่อีลอน มัสก์นะก็มีการเซอร์ไพรส์นะฮะเยือนปักกิ่ง มีการกรุยทาง นะครับเทสลาเปิดตัว Full Self นะครับ Driving ในจีน อีลอน มัสก์นะครับประธานบริษัท บริการ บริหารของเทสลานะครับเดินทางถึงกรุงปักกิ่งแบบไม่ประกาศล่วงหน้า คาดจะมีการหารือกับเจ้าที่จีนเรื่องกรุยทางให้เทสลาเปิดตัวซอฟต์แวร์ระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบนะครับ ในแดนจีนรวมถึงการขออนุญาตการถ่ายโอนข้อมูลข้ามประเทศ สื่อทางการจีนรายงานว่าอีลอน มัสก์นะครับได้พบกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงที่กรุงปักกิ่งและหลี่ได้กล่าวกับมัสก์ว่าการพัฒนาเติบโตของอีลอน มัสก์ในจีนถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จของความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา นะครับเทสลาเปิดตัว เอฟ เอส ดี ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการขับขี่ขั้นสูงสุดที่บริษัทได้พัฒนาขึ้นเมื่อราว สี่ ปีที่แล้ว ทว่ายังไม่เคยทดลองให้บริการในประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่อันดับสองของเทสลาแม้มีเสียงเรียกร้องจากบรรดาลูกค้าก็ตามนะครับในขณะที่ ศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาก็มีการชี้ นะครับว่านักศึกษามีเซ็กน้อยต้นตอของการประท้วงอิสราเอล สกอต อาจารย์ของมหาลัยนิวยอร์กนะฮะมีการ ชี้แจงถึงการประท้วงของสถาบันอุดมศึกษาต่างๆทั่วสหรัฐอเมริกาของกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านอิสราเอล เริ่มทยอยนึกถึงนาซีเยอรมนีมากขึ้นเรื่อยๆและสาเหตุหนึ่งที่กระตุ้นให้การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนื่องจากคนหนุ่มสาว มีเพศสัมพันธ์กันไม่มากพอนะครับ กาโลแวร์ปรากฏตัวในรายการร่วมกับ ดอน เลมอนอดีตพิธีกรของ ซี เอ็น เอ็น นะครับเลมอนได้สัมภาษณ์กับ New York Post ในเวลาต่อมาว่าเขาค่อนข้างจะเห็นด้วย กับการตั้งข้อสังเกตดังกล่าวนะครับก็ใช้การชุมนุมในการระบายในขณะที่สื่อนอก ก็รายงานว่าแทบอยู่ไม่ได้เลยนะครับร้อนจัดคร่าชีวิตคนไทย หลายสิบคนใช้ไฟฟ้าสูงเป็นประวัติการณ์ การใช้ไฟฟ้าของคนไทยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กขณะที่อากาศที่สูงที่สุดในประเทศไทยกระตุ้นให้เจ้าที่ออกคำเตือนสุขภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่าท่ามกลางยอดผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องจากสภาวะอากาศที่ปรากฏว่าร้อนระอุนะครับในขณะที่หญิงจีนก็ห่วงลูกสะใภ้นะครับเพิ่งคลอดลูกลงทุนจ้างรถเครนยกขึ้นอพาร์ตเมนต์ชั้นเจ็ด <coughs> หญิงชาวจีนคนหนึ่งทุ่มทุนจ้างรถเครนยกลูกสะใภ้นะครับที่เพิ่งผ่าตัดคลอดขึ้นไปห้องพักชั้นเจ็ดด้วยความห่วงกลัวจะเดินบันไดไม่ไหวกลายเป็นคลิปไวรัลชาวเน็ตจีนแห่ชื่นชม และทำเอาสาวๆหลายคนนะฮะ ชื่นใจว่าสามีไม่ได้ร้ายแม่สามีไม่ได้ร้ายเหมือนในหนังซีรีส์แต่อย่างใด ในขณะที่เกาหลีใต้ก็มีฮะปรากฏว่าแค่สั่งเครื่องดื่มแล้ว ไม่ได้หลอดนะครับลูกค้าโมโหบังคับให้ผู้จัดการนั่งคุกเข่าขอโทษ ผู้หญิงชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งนะครับบังคับผู้จัดการ ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับให้คุกเข่าขอโทษหลังไม่ยอมที่จะให้เธอสั่งซื้อเครื่องดื่มผ่านบริการจัดส่งถึงบ้าน แต่ไม่มีหลอดมาด้วยเหตุการณ์นี้กระพือการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ ในเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจตอนนี้นะครับคงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเบนจามินเนทันยาฮู นะครับนายกรัฐมนตรีของประเทศอิสราเอลซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่าอาจจะมีการออกหมายจับ เบนจามินเนทันยาฮูนะครับพร้อมกับคนที่เกี่ยวข้องในกรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาในขณะที่เนทันยาฮูนั้นก็ไม่กลัวนะครับและบอกว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมีการออกหมายจับเขานะครับ ไอ ซี ซี หรือศาลโลกไม่อยู่ในกรอบอำนาจของเขาที่จะเข้ามาทำการจับกุมเขาถึงประเทศนะครับสถานการณ์ในฉนวนกาซากำลังบานปลายอย่างต่อเนื่องฮะตอนนี้ บานปลายลุกลาม นะครับไปถึงอิหร่านแล้วนะครับในขณะที่กลุ่มฮามาสก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสำหรับคน นะครับที่เป็นตัวประกันนะเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันนะครับที่เกิดขึ้นสถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะครับยังคงหาข้อยุติไม่ได้ระหว่างกลุ่มฮามาสกับทางอิสราเอล แต่ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะประเทศไทยเนี่ยร้อนจัดไฟฟ้าใช้มาก จนเป็นข่าวไปทั่วโลกฮะจนรายงานในสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างอิงถึงกระทรวงพลังงานฮะได้มีการระบุว่าอุปสงค์ ไฟฟ้าแตะระดับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ห้าสิบหก เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นระดับเมกะวัตต์ในช่วงค่ำ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับทุบสถิติสูงตลอดกาลของประเทศไทยนะครับ ปรากฏว่ากรมอุตุนิยมวิทยาของไทยก็ระบุว่าทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยได้รับ การคาดการณ์ว่าพื้นที่จะมีอากาศร้อนที่สุดนะฮะ ถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับในบางพื้นที่บลูมเบิร์กก็ยังระบุอีกนะครับว่า สาธารณสุขของไทยได้ออกคำเตือนให้ประชาชนอยู่ในที่ร่มหลีกเลี่ยงการทำงานกลางแจ้ง ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันนะครับยอดผู้เสียชีวิตที่มาจากอากาศร้อนจัด นะครับ ก็ต่อเพิ่มขึ้นราวประมาณ สามสิบ รายทั่วประเทศไทยตอนนี้ตลอดทั้งปีที่แล้วนะมีคนเสียชีวิตจากสภาวะอากาศ ปีที่แล้วแค่ สามสิบเจ็ด คนเท่านั้นนะครับดัชนีความร้อนในกรุงเทพมหานคร อุณหภูมิความร้อนก็ปรากฏว่าร่างกายคนรู้สึกสามารถสัมผัส กันในระหว่างอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นพุ่งเหนือ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ แต่ระดับอันตรายอย่างมากนะครับจากข้อมูลของ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นะครับเรียกร้องให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมทางแจ้งนะครับทั้งนี้ มีการแถลงการออกอย่างเดียวกันนี้มาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับตามรายงานของบลูมเบิร์กนะฮะซึ่งมีการอ้างอิงจากกรมอุตุนิยมวิทยา บลูมเบิร์กก็ระบุว่าอุณหภูมิสูงสุดในประเทศไทยเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสที่สูงในประวัติการณ์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และก็ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับจนถึงขณะนี้สื่อนอกกำลังสนใจนะว่าไทยเนี่ยปรากฏว่าร้อนจัดที่สุดเป็นประวัติการณ์อย่างที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะซึ่งน่าจะเกิดจากสาเหตุหลักๆโอโซนของประเทศถูกทำลายจากเรื่องของควันพิษหรือหมอกควันพิษนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น